สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ Romance Angel ดูกันนะคะ ใบแรกเลย Finance and Career ใบที่ 2 Children ใบที่ 3 Let go of control issue ใบที่ 4 Honeymoon นะคะ ใบที่ 5 Stay optimistic นะคะ about your love life นะคะไพ่บอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณค่อนข้างจะเครียด เกี่ยวกับภาวะทางการเงินหรือว่าความมั่นคงในชีวิตนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องรับผิดชอบหน้าที่มากมายเลยนะคะ บางท่านบางคนอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ มีบุตรบริวารที่จะต้องดูแลนะคะ บางทีการเงินแล้วก็หน้าที่ความเป็นพ่อแม่เนี่ยอาจจะทำให้คุณไม่มีเวลาสนใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ จนทำให้ชีวิตคู่อาจจะขาดความหวาน ขาดความโรแมนติกไปบ้างนะคะไพ่บอกว่าให้คุณทำใจให้ผ่อนคลายเนาะ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ เวลาและจักรวาลจะคลี่คลายปัญหาให้กับตัวคุณเองนะคะ ขอให้คุณมองโลกในแง่ดี มองความรักในแง่ดี แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธานะคะว่านะคะจักรวาลจะนำสิ่งที่ดีๆมาสู่คุณ แม้กระทั่งในเรื่องราวของความรักก็เช่นเดียวกัน แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ